สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ เดินทางมาถึงชาวมังกรแล้วนะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ เป็นดวงของคนมีประเด็นความรักนะคะ ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าเดี๋ยวจะทำนายให้นะคะตำแหน่งแรกนะคะ ตัวตนคุณ ตำแหน่งที่สอง ตัวตนคนรักค่ะ สาม สิ่งที่ต้องระวัง สี่ พลังงานที่มีร่วมกัน ห้า สิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ค่ะ หก มุมมองที่เขามองคุณ เจ็ด นะคะ อิทธิพลภายนอก แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับค่ะ ขึ้นเป็นเด็กถือคทากลับหัวนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังนะคะ เรื่องราวที่ไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ ที่อาจจะทำให้เราหงุดหงิดนะคะ แล้วก็ระวังในส่วนของความรู้สึกของเราเองอะค่ะ บางทีอะเราจะมีความใจร้อนนะคะ มี passion เยอะ แล้วพอมันไม่ได้ดั่งใจอะบางทีมันทำให้เราหงุดหงิดนะคะ อันนี้ต้องระวังทั้งเรื่องเกี่ยวกับการงาน แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ พลังงานคุณค่ะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The World นะคะ กลับหัว อะไรที่คุณต้องเผชิญอยู่ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องแบบอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ความอดทนนะต่ออีกสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ไม่มองว่าถึงแม้จะยังแก้ปัญหาถาวรไม่ได้นะคะ ปัญหาหลักๆแต่ว่าคุณสองคนเนี่ยยังอยากไปต่อโดยเฉพาะคุณนะคะ แล้วก็มีพลังงานสองเหรียญนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานคนรัก ช่วงนี้เขาเองอาจจะมีงานเยอะนะคะ ถ้าเขาไม่มีเวลาให้คุณเนี่ย ให้รู้ไว้เลยว่าเขาเนี่ยจะต้องแบ่งเวลาไปโฟกัสที่เรื่องส่วนตัวนะ แต่จริงๆแล้วเขาพยายามจะรักษา balance อยู่นะคะถ้าเขาว่างเนี่ยเขาก็จะมาให้เวลากับคุณนั่นแหละนะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ เป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ ขึ้นมาตอกย้ำ ระวังว่าแบบเราหงุดหงิดง่ายนะคะ แล้วก็คำพูดของเราเนี่ยอาจจะทำให้คนรักเนี่ยฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจได้เหมือนกัน พลังงานที่มีร่วมกันเป็นเจ็ดเหรียญนะคะ ด้วยความอดทนนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของเรื่องการงานหรือว่าเรื่องของความรักนะสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ค่ะ เป็นเจ็ดคาถานะคะ ช่วงนี้เขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่ามีภาระเยอะนะคะ ต้องแบ่งเวลาทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องของความรัก แต่ว่าเขาเองก็ยังมี passion ที่จะไปต่อนะคะ ไม่ได้ท้อแท้เนาะ มุมมองที่เขามองคุณเป็นไพ่ Chariot กลับหัว เขารู้นะว่าคุณสองคนเนี่ยมีความแตกต่างกัน แต่เขาก็รู้ด้วยว่าคุณเนี่ยก็พร้อมที่จะปรับตัวนะคะ ยอมรอมชอมกับเขานะคะ อิทธิพลภายนอกค่ะ ขึ้นเป็นคิงถือกระทากับหัว ระมัดระวังเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะ ขึ้นมาตอกย้ำนะว่ามันจะมีสิ่งที่เราไม่สามารถไปจับต้องได้ เราก็อย่าไปหงุดหงิดนะคะ แล้วก็ระวังบุคคลที่อาจจะเป็นเพศชายหรือว่ามีบุคลิกนะคะ ทางมัสคูลินมากกว่าเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เข้ามาทำให้เกิดปัญหาได้ค่ะ ต้องระวังตรงนี้เนาะ บทสรุปค่ะสองดาบนะ ปัญหาทุกอย่างมันแก้ได้นะคะ ถ้าเกิดเราแบบไม่ปัดปัญหาไว้ใต้พรมนะคะ เราก็ตัดสินใจ ยอมเสียอะไรบางอย่างค่ะ เพื่อเก็บสิ่งที่มันมีค่ามากกว่านะคะ แล้วก็มีสองถ้วยกลับหัวอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ เพราะว่ามีภาระเยอะ หรืออาจจะมีเรื่องที่แบบทำให้เข้าใจผิดกันได้บ้างนะก็อย่างที่บอกค่ะว่าอย่าใจร้อน The Empress นะคะ คุณทั้งคู่ยังมีความรักที่มั่นคงอยู่นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ยังไปต่อนะ แล้วก็มีสิบดาบค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกปัญหาที่เข้ามารุมเร้าเนี่ย มันจะจบลงนะคะ ในช่วงเวลาใกล้นี้อย่างแน่นอน ถ้าไม่ใช่ภายในเดือนนี้ก็คือไม่เกินสามเดือนนะคะ มาดู Oracle ต่อนะคะ อืมมีไพ่ Soulmate Past Life Relationship นะคะ แล้วก็มี Codependency คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันที่ตามกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ การันตีได้เลยนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะพรากจากกันไปได้นะคะ ต้องอยู่คู่กันนะ ก็ดีใจด้วยสำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจว่าดิวกับคนที่เป็นเนื้อคู่อยู่หรือเปล่านะคะ คนที่คุณคิดถึงหรือว่าแฟนคุณเนี่ยแหละนะ คือเนื้อคู่ของคุณนะคะ มาดูค่ะ ไพ่คำแนะนำนะคะ Pick Capricorn Change นะคะ Communicate Clearly แล้วก็ Wait เดี๋ยวจะมีจุดเปลี่ยนนะคะ ที่ทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น แล้วก็คุณเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็จะ มีชีวิตที่มันแบบว่าราบรื่นมากขึ้นนะคะ มีความสุขมากขึ้น ให้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ การพูดคุยกันให้ชัดเจนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยความสัมพันธ์ราบรื่นนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณนะชาวมังกรและก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบความทำนายนี้ก็พิมพ์น้อมรับไปได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะดูส่วนตัวเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ